ห้าตัวหลักๆของธุรกิจท่องเที่ยวนะ คือจากที่ผมเคยทำงาน chain โรงแรมอเมริกา เป็น Regional Director ดูแลทวีปเอเชียกับตะวันออกกลางมาก่อน หรือคนที่ทำทำธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยวในระดับมหภาคเนี่ย เราจะต้องเข้าใจรางวัลในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย จะมีรางวัลอยู่ ห้า ตัวหลักๆด้วยกัน ผมผมขอเริ่มจากตัวล่างก่อน โอเค เราเราก็ได้รู้ว่ารางวัลแต่ละตัวมันมันมันแตกต่างยังไง ตัวล่างสุดเนี่ยเรียกว่า Freddie Award Freddie Award คืออะไร Freddie Award เนี่ยเป็นรางวัลของธุรกิจท่องเที่ยว แต่เน้นที่ loyalty program เช่นตัวอย่าง การบินไทยมี loyalty program เรียกว่า Royal Orchid
Royal Orchid
Plus ด้วยใช่ไหมครับ มี Royal Orchid Plus ถ้าเกิดของสิงคโปร์แอร์ไลน์มีเรียกว่า Chris Flyer ถูกไหมฮะ ของของฮ่องกง ซี เอ็กซ์ Cathay Pacific มีโปรแกรมเรียกว่า Marco Polo ทีเนี้ยอันนี้คือรางวัล loyalty program ของธุรกิจท่องเที่ยว ชิงกันว่าใครมีลงมีโปรแกรม loyalty program ที่ดีที่สุด อันนี้คนที่ได้รางวัลนี้ก็คือแค่ประเภทหมวดเกี่ยวกับ loyalty program เท่านั้นนะฮะนี่นี่นี่คือ Freddie Award Skytrax อันนี้คือเน้นสายการบินอย่างเดียว อย่างการบินไทยเคยได้ก็จะพอโปรโมทเราได้ Skytrax แต่ Skytrax เนี่ยเฉพาะสายการบินเท่านั้น โรงแรมรถเช่าไม่เกี่ยว อันนี้เราตัด สอง อันนี้ไป สาม ตัวนี้ต่างกันยังไง World Travel Awards ที ที จี Travel Awards แล้วก็ Travel Weekly Magellan สามอันนี้ต่างยังไงรู้ไหมครับ สองตัวนี้เป็นนิตยสาร อันนี้ของเอเชียสำนักงานใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์ อันนี้ของอเมริกา สองอันนี้เป็นนิตยสารเกี่ยวกับการท่องเที่ยว พูดพูดตรงๆ ถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมาคือโฆษณาเยอะๆในนิตยสารได้รางวัลแล้ว ยิ่งรางวัลตัวนี้ถ้าคุณไปดูเว็บไซต์เขาอะได้กันทุกเจ้าอะแต่จะได้อะไร คือเขาจะมีคิดชื่อรางวัลทุกคนที่ซื้อโฆษณาได้หมด อันนี้คือสำหรับผมสำหรับผมเนี่ย เรียกว่าอะไรเดี๋ยวภาษาไต้จิ๋วบอกบอกมีไกด์รางวัลนี้ เพราะว่าเพราะว่ามันได้กันทุกคนน่ะ ถ้าคุณเงินหนักคุณกล้าซื้อโฆษณาซื้อหน้าปกเนี่ยคุณได้หมดสองตัวนี้สองนี้เป็นนิตยสาร ทุกคนมีโอกาสได้หมด ขอให้เงินใหญ่ซื้อซื้อโฆษณาเยอะมีโอกาสได้ แต่รางวัลตัวนี้ นี่ไม่ใช่นิตยสาร นี่คือกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญธุรกิจท่องเที่ยวทั้งโลกนี้มาอยู่รวมเข้าด้วยกัน เป็นคนที่ถูกเลือกสรรขึ้นมา เรียกว่าสุดยอดในธุรกิจท่องเที่ยวจะมาอยู่ร่วมกัน แล้วเขาเหล่านี้จะเลือกธุรกิจท่องเที่ยวที่เป็นสุดยอดจริงๆให้ได้รับรางวัล ซึ่งรางวัลก็จะมีหลาย ๆ หมวดด้วยกัน เช่นโรงแรม รถเช่า สายการบิน แล้วก็ Travel Agent นะครับ อันนี้คือรางวัลที่ อันนี้คือของจริง อันนี้คือยากมาก ถ้าคุณไม่เจ๋งจริง forget it ไปเอาสองอันนี้ อันนั้นคือสุดยอด สองอันนี้แยกไปนี่มันเฉพาะทาง ทีนี้ตรงนี้มันผมให้เราดูตรงนี้ definition ของ World Travel Award World Travel Award เนี่ยคือกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญธุรกิจท่องเที่ยวที่หลาย ๆ ชาติเนี่ยมาอยู่ร่วมกัน แล้วเขามาเพื่ออะไร เขามาเพื่อเขาให้รางวัลของธุรกิจของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวแล้วสุดยอดจริง ๆ ถึงจะได้รางวัลนี้ แล้วเขาบอกรางวัลนี้แหละ ถึงเรียกว่า Oscar of the travel industry อันนี้คือคำที่ Wall Street Journal เรียก นี่คือสุดยอดรางวัล รางวัลนี้เทียบได้ทรงคุณค่าเลอค่าได้กับ ออสการ์ เราดูจะในในปีปีหนึ่งมีภาพยนตร์ออกมาเยอะแยะใช่ไหมมีนักแสดงทั้งโลกนี้เยอะไปหมด แต่มีนักแสดงนำชายเพียงแค่ท่านเดียว ที่จะได้ขึ้นบนเวทีออสการ์และรับเลือกให้เป็นสุดยอดนักแสดงนำฝ่ายชายอันดับหนึ่ง ถูกไหมครับ เช่นเดียวกับภาพยนตร์ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่ได้รางวัลตัวนี้ มันกำลังบอกว่าเขาคือสุดยอด the best of the best of the best of the best and of the best ครับ โอเค ทีนี้เรามาดูที่เว็บไซต์ของของของ World Travel Award World Travel Award เนี่ย Lovia เนี่ยก็คือบริษัทของ worldventures worldventures เนี่ย Holding เนี่ยแตกเป็น สอง สายใช่ไหมสายที่ทำทำสมาชิกเกี่ยวกับคลับท่องเที่ยวเรียกว่า worldventures อีกสายหนึ่งคือทำ Dream Trip ทำเกี่ยวกับทัวร์ทำกับเอเจนซี่เรียกว่า Lovia Lovia เนี่ยถ้าเราดูดิเขากวาดรางวัลนี่คือรางวัล World Travel Award ซึ่งคือสุดยอดนี่ไม่ใช่ Freddie Award นี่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 ไม่ใช่ ที ที จี Award นะ นี่คือ World Travel Award เราดูตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เขากวาดรางวัลแล้วกวาดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ปีนี้ประกาศมาแล้วหนึ่งรางวัล เราได้มาแล้วหนึ่งรางวัลของปีนี้นะฮะ นี่นี่คือนี่คือสุดยอดของรางวัลที่เราได้ ในของของเรากลับมาหน้านี้นะครับ ในรางวัลถ้าเราดูปี สองพันสิบสี่ เนี่ย เราได้ เก้า รางวัล ใน เก้า รางวัลเนี่ยแตกเป็นสอง สองประเภทด้วยกัน ประเภทที่ หนึ่ง คือประเภทคลับท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลก ประเภทที่ สอง คือประเภท online travel agency ที่ดีที่สุดในโลก อันนี้คือในโหมดคลับท่องเที่ยว แต่ที่มันน่าสนใจผมชอบอันนี้ online travel agency ในโหมดของ online travel agency ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ย the winner is Lovia เขาคือเอเจนซี่ที่ดีที่สุดบนโลกนี้แล้วครับ เขาไม่perfect แต่เขาคือดีที่สุด แล้วเราดูคู่แข่งสิ Booking dot com เนี่ยเป็นของ Orbitz ในโลกนี้เทพในธุรกิจออนไลน์ Travel Agency เนี่ยจะมีอยู่ สี่ บริษัท ซึ่งใหญ่ที่สุด Control Booking Travel Booking โรงแรม Booking สายการบินทั้งโลกเนี่ยมีอยู่ สี่ เจ้าที่ Control หลักๆก็มีอะไรนะ Orbitz Travelocity Expedia แล้วก็ Priceline Booking dot com เป็นของ Orbitz ซึ่ง Orbitz ถูก Expedia ซื้อไปแล้ว eBooker เป็นของ Priceline Priceline เป็นเจ้าของ และใครเป็นเจ้าของ Priceline Agoda ก็โดน Priceline ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว เจ้าของ Priceline ก็คือลีกาชิง ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดของทวีปเอเชีย Expedia ทุกวันนี้เขาคือเอเจนซี่ที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลก Opodo เนี่ยเกิดจากสายการบินในยุโรป เก้า สาย เช่น British Airways Air France เค แอล เอ็ม Alitalia แล้วก็ Finnair ทั้งหมดเนี่ยเก้าสายรวมๆกัน เปิดเป็น Opodo ขึ้นมาเป็นเอเจนซี่ที่ใหญ่มากของยุโรปนะฮะ Orbitz นี่ที่เราเห็นที่ผมอธิบายไป Priceline Travelocity ที่โดนซื้อแล้ว นี่คือ nominees ที่เข้าชิงเอเจนซี่อันดับหนึ่งของโลก แต่คนที่ชนะหนึ่งเดียวคนนั้นคือคนนี้ครับ คือหลายครั้งพอเราพอเราพอเรามาทำ worldventures เนี่ย เรารู้ไหมครับว่าโลเวียของเราเนี่ยหรือ dreamtrips ของเราอ่ะ คือดีที่สุดในโลกอะครับ คือหลายครั้งผมผมจะพูดหลาย ๆ ครั้งตรงในห้องนี้คือว่าเราอย่าไปบอกว่าเรา perfect เพราะเราไม่ได้ perfect พูดให้ตรงตามความจริงพูดแค่ว่าเราดีที่สุดในโลกพอนะครับอย่าไปพูดมากไปกว่านั้น ข้อนี้คือข้อเท็จจริงโอเค ทีนี้มาถึงมาถึงข้อเท็จจริงตะกี้ข้อเท็จจริงประการที่หนึ่งที่เราเรียนรู้คือว่ารางวัลเนี่ย คุณต้องเจ๋งจริง ๆ คุณถึงจะได้รางวัลนี้ และเราได้รางวัลที่ถือว่าเลอค่าสูงสุดของธุรกิจท่องเที่ยวแล้วที่ที่โลกนี้จะมีอ่ะเราได้รางวัลนี้มาแล้วอ่ะแล้วเราได้มาถึงเก้ารางวัลปีนี้เราได้ไปอีกหนึ่งรางวัล คุณว่ามันเจ๋งไหมครับ ทีนี้ข้อเท็จจริงข้อที่ สอง ที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังคือเรื่องของ direct selling new direct selling new คืออะไร direct selling new เนี่ยคือสื่อ ยักษ์ใหญ่หมายเลขหนึ่งของโลกที่จัดลำดับธุรกิจเครือข่ายสีขาว หลาย ๆ ครั้งอะผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยเนี่ยคือให้เราไปที่เว็บไซต์เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ หลาย ๆ ครั้งอะ ในเมืองไทยเราเคยได้ยินเรื่องของแชร์ลูกโซ่ไหม บริษัทที่เปิดตัวมาอะไรทุกอย่างพร้อมมีสคบจดทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อย แต่ที่สุดแล้วอะ turn out to be ตาติงโหน่งอะเพราะอะไรรู้ไหม turn out to be ตาติงโหน่งเพราะว่าเขาเขามีทุกอย่างที่กฎหมายไทยต้องการ แต่สิ่งเดียวที่เขาไม่มีคือเขาไม่มี ranking ใน direct selling new เขาไม่มี direct เขาไม่มี ranking ใน direct selling new เขามีทุกอย่าง แต่ที่สุดเขากลายเป็นแชร์ลูกโซ่ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะไอ้พวกนั้นมันมันคุณสามารถบริหารจัดการให้มันเกิดขึ้นได้ แต่ตัวนี้คุณต้องเจ๋งจริง ๆ คุณถึงสามารถมายืนตรงนี้ได้ ซื้อไม่ได้ใช่ครับนี่นี่คือของที่คุณคุณซื้อไม่ได้คุณไม่มีทางซื้อได้เลย เพราะถ้าคุณนี่นี่เป็นรางวัลที่แบบคือแต่ละอันที่เราได้มันคือมันคือสุดยอดในความสามารถจริงๆอ่ะทีนี้ผมอธิบายไงดี อาทิตย์ที่ผ่านมามีโอกาสคุยคุยกับทีมเขาเขามีโอกาสไปไปทำเคสกับเคสหนึ่งแล้วก็มีคนหนึ่งก็เลยคุยก็เลยพยายามจะ spon เขากลับ แล้วก็บอกว่าบริษัทเนี้ยผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ ดีมากๆเลย สูงสุดเลอค่ายอดเยี่ยมทุกอย่าง perfect หมด น้องคนนี้ก็เกิดการโอ้ย อันนี้มันดีจริงหรือเปล่า ผมก็เลยถามคำถามแรก เขาอยู่อันดับเท่าไหร่ใน Direct Selling New ปรากฏว่าปีนี้เขาไม่อยู่ แต่ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว เขาเคยเขาเคยอยู่ใน list นี้ แต่เขาหลุดไปแล้ว ผมถามคุณคุณคิดง่ายๆ คุณคิดถึง logic ใครมีใครในห้องนี้ดูดูฟุตบอลบ้างครับ ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบ้าง ถ้าเกิดคุณถ้าคุณถ้าคุณเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอะ ถ้าสมมติเราเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกเราเราเล่นเราเล่นอยู่กับแมนยูอย่างเงี้ย ถ้าเราจะย้ายทีม เราจะย้ายไปเล่นกับทีมดิวิชั่นสามดิวิชั่นสี่หรือเราจะย้ายเล่นในทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกัน ใช่ไหมคุณทีมเราจะไปย้ายลงไปดิวิชั่นสามทำไมอะคือคุณถอยถอยหลังลงคลองอะ ใช่ ถ้าคุณจะย้ายอะถ้าคุณอยู่แมนยูคุณย้ายมาเชลซียังพอรับได้ถูกไหม ถ้าคุณย้ายไปทีมแบบอะไรไม่รู้ดิวิชั่นสี่เนี่ยถือว่าคุณถอยหลังลงคลอง ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้นี่คือสุดยอด เราถ้าเราจะทำเครือข่าย เราทำกับบริษัทที่อยู่ใน list นี้ดีกว่าไหม สบายใจกว่ากันเยอะ เพราะเรารู้เขามีตัวตนแล้วก็คือสุดยอด ทีนี้เรามาดูตารางนี้มีใครบ้าง นี่นี่นี่คือชื่อ Big Name ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพราะนี่เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ นี่คือเครือข่ายสีขาวที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น Amway Avon Herbalife Mary Kay ถูกไหม แล้วก็ไล่ลงมาถึง Nu Skin เนี่ย นี่คือบริษัทเครือข่ายสีขาว บริษัทของเราเนี่ยอยู่ในกระดานเดียวกับพวกนี้ แต่พวกที่มีปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมา เขาเป็น nobody เราไม่รู้เขาคือใครอ่ะ แต่เขาไม่ได้อยู่ใน list นี้ด้วยซ้ำแต่เราอยู่ใน list นี้ เรารู้ไหมว่าดูดูเผินๆเนี่ยเฮ้ยอันดับ สี่สิบเจ็ด worldventures เนี่ยเป็นอันดับเป็น top ห้าสิบ บริษัทเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่สิ่งความเจ๋งเขาคือว่าเขาขยับอันดับปีที่แล้วเขาอยู่อันดับ หกสิบห้า ปีนี้เขาขยับขึ้นมาอันดับ สี่สิบเจ็ด นี่คืออันดับปี สองพันสิบสาม อันดับ หกสิบห้า สองพันสิบสี่ เราขึ้นมาอยู่อันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลก ดูเรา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 ดูการเติบโตย้อนหลัง ปีนี้ เก้าสิบเอ็ด million ยู เอส หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โตทีละร้อยกว่า ปีนี้ขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ กว่า ปีนี้ผู้บริหารบอกว่า ปีนี้ไม่ต่ำกว่า หกร้อยห้าสิบ million เราจะขยับขึ้นมาเป็น top สามสิบ ของโลกนะครับคำถามง่ายๆคือ ถ้าเราอยากทำเครือข่ายเครือข่ายมันดีไงอาทิตย์ที่แล้วผมอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ ถ้าคุณอยากมี passive income หยุดทำรายได้ไม่หยุดไหลเข้ามาทุกเดือนเนี่ย คุณมีทางเลือก ห้า asset ด้วยกันถูกไหมที่แรกผมแบ่งปันผมไม่ซ้ำนะฮะหนึ่งในนั้นคือการทำธุรกิจเครือข่าย ถ้าคุณจะทำเครือข่าย คุณจะทำธุรกิจเครือข่ายที่เป็นขาขึ้นหรือขาลงดีล่ะ ถ้าคุณจะพายเรือคุณจะพายตามน้ำหรือคุณจะพายทวนน้ำเนี่ยครับ ทีเนี้ยโอเคนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด เมษายนของปีนี้นะครับ แล้วเราอยู่บนยอดสุดเลยของบริษัทเครือข่ายสีขาวใน Direct Selling New ที่มียอดขายเติบโตมากกว่า หนึ่งร้อย million ยู เอส ดอลลาร์นะครับ นี่คือนี่คือ fact ข้อที่สอง ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยดื่มทีเดียว โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่เราคุยกันในห้องออนไลน์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Inc ห้าพัน คืออะไร อันนี้ก็เป็นนิตยสารเหมือนกัน แต่นิตยสารตัวนี้เขาจะจัดเขาจะจัดลำดับบริษัทที่มีการเติบโตสูงที่สุดในประเทศสหรัฐสหรัฐอเมริกา ห้าพัน อันดับ อันนี้คือสิ่งที่capture มาจากหน้าจอที่นี่ของปีนี้นะฮะ สองพันสิบห้า ใน ห้าพัน บริษัทที่โตเร็วที่สุดในอเมริกา เราอยู่อันดับที่ เก้าร้อยสิบห้า ซึ่ง growth ของเรานี่ไม่ธรรมดานะ อย่างบางทีเราดูบางบริษัทอะผมไปดูอันดับหนึ่ง growth หมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์ เรารู้ว่า growth หมื่นเปอร์เซ็นต์ไม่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 สามารถ carry on ทุกปีแน่ๆ ไม่มีบริษัทไหนโตปีละหมื่นเปอร์เซ็นต์
จริง
ชื่อมันจะฮวบลง สามปีที่ผ่านมามีการเติบโตเกือบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วดูนี่นี่คือ revenue ของของปี สองพันสิบสี่ ทำให้เราขึ้นมาอยู่อันดับ เก้าร้อยสิบห้า ถูกไหมฮะ แล้วก็เนี่ยในธุรกิจที่เป็น travel and hospitality เราอยู่อันดับ เก้าอะครับ ทีนี้เรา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 เห็นว่าเนี่ย เราเป็นเขาเป็น worldventures เป็นบริษัทที่มีตัวตน มีสถาบันที่เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและระดับโลกรับรอง สินค้าของเขาได้รับการเลือกให้เป็นสินค้าที่ดีที่สุดในโลกด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ผมคำถามไม่ง่ายนะ ผมถามไม่คิดในหนึ่งชีวิตของเรา เราคิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้กี่ครั้งที่มีบริษัทระดับโลกอ่ะแล้วอยู่ในช่วงเริ่มต้น แล้วมาอยู่ในมือเรา แล้วเรามีโอกาสได้ทำตัวนี้ ในหนึ่งชีวิตเนี่ยเราเราเอา direct selling new ไปนั่งดูหนึ่งร้อยบริษัทที่มาอยู่ในมือเราแบบนี้ เราว่ามีกี่ครั้ง ผมว่านี่อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตเลยแหละ ถ้าเราเข้าใจเราเห็นตรงนี้ เราจะต้องลงมือทำทันที แล้วเราต้องต้องสำเร็จด้วยถูกไหมครับ เราจะปล่อยให้มันผ่านเราจะมองดูเขาสำเร็จทำไม แต่เราอยากเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเขาถูกไหมครับ ทีนี้อันนี้ถามมาถึงประเด็นหนึ่งเป็นคำถามที่ที่เรามักจะได้ยินอยู่เสมอเวลา เวลาที่เราไปทำเคสก็คือว่าของของคุณอ่ะ คุณเป็นแชร์ลูกโซ่ เคยได้ยินไหมเราคงจะถ้าเราทำเคสเราอาจจะได้ยินคุณเป็นแชร์ลูกโซ่ เพราะว่าคุณเป็นธุรกิจบริการ ธุรกิจบริการเนี่ยไม่สามารถเอามาทำเป็นเครือข่ายได้ ไม่สามารถมาขายได้ นั่นคือนั่นคือคำพูดของคนที่ ไม่รู้จริง ไม่รู้แล้วก็พูดออกมาด้วยความมั่นใจ ทีเนี้ยวิธีการผมอยากให้เราดูข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง คนจะพูดอะไรก็เรื่องหนึ่ง คนต่างคนสามารถมีความคิดออกมาได้มากมายถูกไหมฮะ แต่ข้อเท็จจริงมันมีอยู่แค่หนึ่งเดียว ข้อเท็จจริงวันนี้เราจะมาดู เราใช้ข้อเท็จจริงอะไรดีล่ะ ผมขอใช้ข้อเท็จจริงทางด้านกฎหมาย ที่ให้กฎหมาย define เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายว่ากฎหมายไทย ธุรกิจเครือข่ายประเทศไทยเนี่ยถูก govern อยู่ด้วยกฎหมายพรบตัวนี้เรียกว่าพรบขายตรงและการตลาดตรง พุทธศักราช สองห้าสี่ห้า เรามาดูเนื้อความว่าพรบตัวนี้พูดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผม capture หน้าจอมาเลย มาดูมาตราสามโทษทีมันมันพอดีวันนี้เราขยับใกล้ชิดกันนิดหนึ่งก็เลย ดูเตี้ยไปนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับว่าเราลองดูที่กฎหมายพูดประเด็นแรกเลยคือว่าการขายตรงเขาให้กฎหมายให้ให้ definition ของคำว่าขายตรง ขายตรงเนี่ยสามารถทำตลาดสินค้าหรือบริการก็ได้ คำถามบริการทำเครือข่ายได้ไหม คือบริการสามารถเอาตามที่กฎหมายพูดไม่เอาตามที่ข้อมูลที่เราฟังมา เอาตามข้อเท็จจริงอ่ะ บริการสามารถเอามาทำเอามาขายได้ไหมเอามาทำขายตรงได้ไหมตรงนี้พูดถึง definition ขายตรงถูกไหมกฎหมายบอกว่าสามารถขายสินค้าหรือบริการคำถามที่ผมถามคือว่าบริการสรุปบริการทำขายตรงได้ไหม เอาตามกฎหมายได้ไหมครับ อีกสักครั้งสิครับ ตอบว่าทำได้ แล้วดูต่อเนี่ย แล้วเขาพูดต่อเราดูพารากราฟบรรทัดล่างนะบอกว่า โดยผ่านตัวแทนขายตรงผู้จำหน่ายอิสระชั้นเดียวหรือหลายชั้น ชั้นเดียวเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า single level หลายชั้นเขาเรียกว่า multi level หมายความว่าไง ชั้นเดียวก็คือว่าเราไปขายแล้วจบ แล้วเรารับค่าคอมแล้วจบ ขายหลายชั้นหมายความว่าเรามีการสร้างทีมงานได้ คือเราพูดถึงการขายตรงหลายชั้นหมายความว่ามีการสปอนเซอร์ แล้วมีการสร้างทีมงานเป็นเครือข่ายหลายๆชั้นลงไป คำถามตามที่กฎหมายบอก สามารถทำการตลาดหลายชั้นได้ไหมครับ เอาที่กฎหมายพูดนะครับ ทำได้ไหมครับ เราสามสินค้าหรือบริการสามารถทำขายตรงได้ แล้วสามารถทำชั้นเดียวหรือหลายชั้นก็ได้ นี่คือตาม definition ของกฎหมาย ไม่ใช่ตามที่คนพูดไปเรื่อยโดยที่เขาไม่รู้ข้อเท็จจริง เราอยากยืนบนอารมณ์ความรู้สึกบนความคิดเห็นของคนที่ไม่รู้จะมีความจริงหรือเปล่า หรือเราอยากจะยืนบนข้อเท็จจริงอะครับ ถ้าเรายืนบนข้อเท็จจริงเราก็มีความมั่นคงถูกไหม แต่หลายครั้งว่าเราไม่ยืนบนข้อเท็จจริงเราก็สั่นไหวไปมาเหมือนคลื่นลมในทะเลอะครับ ทีนี้เราดูต่อ ผมผมขอขยายความในหน้าที่เป็นเกี่ยวกับบริการ กฎหมายให้คำจำกัดความของบริการเพิ่มเติมว่าบริการที่กฎหมายพูดหมายความว่าอะไร บริการหมายความว่าการรับจ้างทำงานหรือการให้สิทธิใดๆ หรือการให้ไปใช้หรือใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินหรือกิจการใดๆ ก็พูดง่ายๆคือการถ้าเป็นธุรกิจบริการที่เรามาขายคือว่าเราคือการให้สิทธิ สิทธิกับสมาชิกที่เขาสามารถจะได้สิทธิในการใช้ประโยชน์จากสินค้าหรือบริการที่บริษัททำธุรกิจอยู่ เพราะฉะนั้นบริการถ้าเอาตามความหมายกฎหมายก็คือว่าการให้สิทธิ เข้าใจประเด็นใช่ไหมฮะ นี่เรามาดูกันต่อ ขออนุญาต ธุรกิจบริการเนี่ยเขาขายสิ่งที่เรียกว่าสมาชิก ธุรกิจบริการการให้สิทธิการให้สิทธิเนี่ยเขาเรียกว่าสมาชิก สมาชิกหมายความว่าคนคนนั้นที่เขาจ่ายค่าสมาชิกเข้ามา เขามีสิทธิ สิทธิอะไรก็แล้วแต่บริษัทนั้นน่ะเขาทำธุรกิจอะไร เช่นตัวอย่าง ถ้าเราซื้อบริการของบริษัทที่ชื่อว่า True Vision เนี่ย ที่เราจ่ายเดือนละ สองพัน เนี่ย เราจ่ายค่าเราผ่อนจานแดงนี่เดือนละ สองพัน ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะ ไอจานเนี้ยเลิกแล้วคืนนะ <laughs> ถูกไหม คือโอเคมันจะมีบางโปรโมชั่นที่ให้จานไปเลย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราที่เราจ่ายจ่ายเดือนละ สองพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย เราเราได้สิทธิ ไอจานนี้เราเลิกเขามาถอดไปนะครับเขาเขามาแกะไป สิ่งเราได้สิทธิ สิทธิอะไร สิทธิในการดูช่องรายการทีวีแบบนี้ครับ สิทธิที่เราสามารถดู เอช บี โอ ที่บ้านได้ สิทธิที่เราสามารถดูหนังจาก Fox Premium Movie ได้ สิทธิที่เราสาสามารถดูช่อง เอ็น บี เอ ได้ไง ที่เวลาถ่ายทอดสด เราสามารถดูช่อง Disney ได้ไง เราสามารถดูต่างๆได้ ที่เราจ่ายเนี่ยเราได้สิทธิ สมาชิกคือการซื้อสิทธิ สิทธิอะไร แต่ในกรณีของ True Vision คือสิทธิในการชมช่องรายการแบบนี้ คือเมื่อเราจ่ายเราได้สิทธิ สิทธิในการได้เพลิดเพลินในความมีความสำราญในการได้ดูช่องเหล่านี้ฮะ นี่คือการนี่คือธุรกิจบริการ หรือกระทั่งฟิตเนสตรงนี้ กำลังมาสวยพอดีผมชอบผู้บริหารของบริษัทนี้ว่าเขาเขาแนวดี Virgin เนี่ยกำลังเริ่มขยาย ขยายไปมากขึ้น เป็นฟิตเนสที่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 น่าสนใจ เวลาที่เราจ่ายค่ารายเดือนฟิตเนสอะเราได้อะไร ไอ้รถนี่เป็นของเราใช่ไหมเราเรายกกลับบ้านได้ไหมฮะเราเข้าไปถึงยกได้ฮะแต่โดนจับ เพราะว่าเพราะว่าเราไอ้ที่เราจ่ายเราไม่ได้ซื้อไอ้พวกนี้เราไม่ได้นะเราได้แค่สิทธิสิทธิในการเข้าไปใช้บริการโยคะร้อนสิทธิในการเข้าไปปั่นจักรยานสิทธิในการเข้าไปชกมวยสิทธิในการไปเล่นแบบนี้ครับ สิทธิในการที่เราไปว่ายน้ำเพราะ Virgin มีมีมี swimming pool ด้วยนะครับหรือกระทั่งที่มันที่เป็นเกี่ยวกับสปอร์ตทั้งหลายที่เราสามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมภายในพวกนี้เราจ่ายทุกเดือนอ่ะ เราได้สิทธิสิทธิในการเข้าไปใช้บริการสินค้าแบบนี้นะครับทีนี้แล้วสินค้าของ worldventures คืออะไร สินค้าของ worldventures คือสิ่งที่เรียกว่า dreamtrips ตะกี้ที่คุณกบ present อะเก๋กู๊ดไหมครับศัพท์คุณกบขอยืมมาใช้นะเก๋กู๊ดใช่ไหมฮะ คำนี้ชอบมากเลยฟังคุณกบแล้วติดติดติดปากเลย worldventures มีสินค้าเรียกว่า Dream Trip Dream Trip คือการเที่ยวหรูแต่จ่ายราคาถูก เที่ยวเที่ยว ห้าถึงเจ็ด ดาวแต่จ่ายราคา สองถึงสาม ดาว ในในกลุ่มในกลุ่มของของทีมนางฟ้าที่ที่ผ่านมารู้สึกมีใช่ไหมฮะนางฟ้าไข่มุกมีนะมีน้องคนหนึ่งที่เขาเอาทริปไปดูแสงเหนือมาโพสต์เขาดึงมาจากหน้าโฆษณาของ King Power หรือไงอ่ะแล้วราคาราคาตรงนั้นอ่ะ ใช่ไหมฮะราคานั้นเท่าไหร่ต้องกี่แสนนะ แสนกว่าใช่ไหมน้องอาจแสนแสนกว่าบาทไปดูแสงเหนือและไอ้ที่เขาบอกว่าเก้าวันอะไร เรารู้ใช่ไหมเวลาเราไปเที่ยวทัวร์บอกเก้าวันหกคืนอะไรอ่ะ มันรวมนอนบนเครื่องบินด้วยนะ มันไม่ได้ไปนอนในอิกลูทุกวันนะ มันไปนอนอยู่บนเครื่องบินด้วยทริปแบบเดียวกันอ่ะ ผมซื้อแล้วครับจะไปกับภรรยาคุณปุ้ยมีนาเนี้ยเขาจ่ายคนละแสนแสนกว่าบาทนะแสนเท่าไหร่แสนสามแสนสี่อ่ะ แสนเท่าไหร่นะก็จะแสนขึ้นอ่ะใช่ไหมแสนสองแสนสามขึ้นไป
แสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนหกห้าแสนหกห้าครับ
เท่าไหร่ แสนหกห้า ผมจ่ายไปสามหมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตปีหน้าขออนุญาตถ่ายรูปมาทำให้พวกเราอิจฉานิดนึงนะครับขออนุญาตจริงๆว่าแสงเหนือมันสวยแค่ไหนแล้วเวลาที่เราไปยืนตรงนั้นน่ะแล้วแสงแล้วแสงเหนือมันเจ๋งคุณปุ้ยบอกว่าแสงเหนือมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหม ที่ท่องเที่ยวต่างๆอ่ะมันเป็นที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นถูกไหมแต่แสงเหนือบนท้องฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากมนุษย์สร้างมันเกิดจากพระหัตถกิจของพระเจ้าพระเจ้าสร้างแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเกิดจากผมไปผมไปดูสารคดีอ่ะ แสงอาทิตย์เนี่ยเขาส่งแปดชั่วโมงแสงจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกมาถึงตรงขั้วโลกและในช่วงเดือนนั้นๆเท่านั้นน่ะจะเกิดปรากฏการณ์บนท้องฟ้าท้องฟ้ากลายเป็นสีเขียวอ่ะ อันนี้เราแล้วเราไม่ได้ดูในทุกเดือนอ่ะมันเป็นประสบการณ์ once in a lifetime อ่ะถ้าผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ ผมต้องเสียเท่าไหร่แสนหกแสนห้าผมเสียแค่สามหมื่นกว่าบาทเนี่ยครับ มันเจ๋งไหมล่ะครับ Dream Trip คือประสบการณ์การท่องเที่ยวระดับโลกพาคุณไปเที่ยวในที่ที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะได้ไป เพราะโดยที่ไม่ใช่แค่ห้องโรงแรมลดราคาแต่คือประสบการณ์การท่องเที่ยวที่สุดยอดที่คุณไม่สามารถจะหาที่แบบนี้ได้ต่อให้คุณหาได้คุณก็ต้องจ่าย สองถึงสาม เท่าของราคานี้แต่สมาชิกที่เป็นสมาชิกของ Dream Trip คุณสามารถเที่ยวหรูราคาถูกเที่ยว ห้าถึงเจ็ด ดาวแต่จ่ายในราคา สองถึงสาม ดาวเจ๋งไหมครับนี่คือสิทธิของการเป็น member ทีนี้ผมขออนุญาตแตกชิ้นสินค้าเราให้ให้เราดูนิดหนึ่งคือถ้าเราถ้าเราเข้าไปดูในหน้าในหน้าสมัครสมาชิกหลายคนที่ทำธุรกิจมาจะเข้าใจ เขาจะมีแยกสองส่วนนะฮะ ส่วนที่เป็นสมาชิกเราเรียกว่าสมาชิกแพลตินัมที่เราที่เราขายกันในเอเชียเราขายสมาชิกแพลตินัม คนที่สมัครตัวนี้จะได้สิทธิในการเที่ยวหรูราคาถูกเที่ยว ห้าถึงเจ็ด ดาวแต่จ่ายราคา สองถึงสาม ดาวส่วนข้างล่างนี้คือการไปสมัครเป็นตัวแทน มันแยกกันมันแยกตรงไหนมันแยกตรงนี้เพราะว่าโครงสร้าง พอดีโทษทีพอดีว่าผมทำมาใน Windows นี่เป็น Mac มาเลยอาจจะดูเบี้ยวๆนิดหนึ่งแต่ทีนี้ผมผมจะให้ดูนิดนึงคือว่า คือการคือการขายสามอย่าง อันแรกเนี่ยถ้าเราซื้อถ้าถ้าเราเป็นคนขายเราเป็นสมาชิกเราเป็นตัวแทนเนี่ยเราขาย Membership Platinum เนี่ยบริษัทจ่ายคอมมิชชั่นให้เราเพราะเราขายสินค้าของบริษัทสินค้าบริษัทคือการขายสิทธิการไปเที่ยวหรูราคาถูกคือการเที่ยว Dream Trip เราได้คอมมิชชั่นแต่ถ้าเราเราขายแค่ rep คือเราไปเกณฑ์คนมาเป็นมาเป็นนักขายอะ บริษัทไม่จ่ายค่าคอมให้เราเลยนะต่อให้เราไปเกณฑ์นักไปเกณฑ์คนมาหมื่นคนแสนคนเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้จากบริษัทคือศูนย์บาทเพราะบริษัทไม่ได้จ่ายบนหัวสมาชิกคุณไปเกณฑ์คนมามาเป็น rep เนี่ยคุณไม่ได้ บริษัทจะจ่ายก็ต่อเมื่อคุณขายสินค้าของเราก็คือ Dream Trip Platinum ทีเนี้ยตัวล่างพอดีโทษทีหน้าจอมันมันมันไม่อันนี้ก็คือว่า ขาย Membership แล้วก็ขาย rep ด้วยหลายๆคนที่นั่งที่นี่ผมเชื่อว่าเราเป็นสมาชิก ด้วยถูกไหมครับแล้วเราก็เป็น rep ด้วยอันนี้บริษัทจ่ายคอมไหมจ่ายแต่จ่ายบนตัว Membership ตัวนี้ ไม่ได้จ่ายบนตัว rep เราเราเข้าใจความแตกต่างไหม rep คือมาเป็นตัวแทนขายแต่ไม่ซื้อสินค้าของบริษัทนี่คือสินค้าของเราสินค้าเราคือการคือสิทธิถูกไหมฮะบริการคือสิทธิเพราะงั้นถ้าถ้าเราถ้าเราคนซื้อตรงนี้บริษัทถึงจ่ายบริษัทไม่ได้จ่ายบนตัว rep rep เนี่ยไม่ได้จ่ายค่าคอมนะฮะ rep เนี่ยคือการไปเกณฑ์คนมาเป็นนักขายมาเป็นทีมขายเราไม่ได้คอมสักบาทเลยเราจะได้คอมก็ต่อเมื่อเราขายสินค้าของบริษัทก็คือสมาชิกของ Dream Trip Platinum นะครับทีนี้ผมขออนุญาตให้ดูหวังว่าหน้าจอจะไม่เบี้ยว โอเค ทีเนี้ยอีกอีกคำถามหนึ่งที่เราเรามักจะเจอก็คือว่าแล้วหลายๆครั้งเราเราเราก็ตอบตอบไม่ไม่ได้ตอบตามข้อเท็จจริงคำถามที่เขาบอกว่า คุณเป็นแชร์ลูกโซ่ คุณจ่ายผลตอบแทนบนอะไรเราก็จะมีคำตอบเยอะแยะเราจ่ายผลตอบแทนบนทิปบนอะไรทีนี้ผมจะอธิบายโครงสร้างต้นทุนให้ให้เราดูตรงนี้นิดหนึ่งเราเราเริ่มจากการดู True Vision ก่อน True ผมใช้ตัวอย่าง True Vision ไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าอย่างน้อยๆให้เราเห็นภาพบางอย่าง True Vision เนี่ยเขาขายอะไรเขาขาย Membership ถูกไหมครับ เขาขาย Membership ทีนี้พอเขาขาย Membership เขาเก็บเงินรายได้ทั้งหมดเขามาจาก Membership ถูกไหมรายได้ปลีกย่อยเราไม่พูดถึงนะเช่นเขามีอ่ามีค่าสปอนเซอร์มี Academy Fantasia พวกนั้นปลีกย่อยเราตัดทิ้งแต่รายได้หลักของเขาคือการขาย Membership เมื่อเขาขาย Membership ปุ๊บเนี่ยเขาเขาเก็บเงินรายได้เขาทั้งหมดมาจาก Membership เป็นหลักถูกไหมฮะเมื่อเขาเก็บรายได้ค่า Membership มารายจ่ายเขาแตกออกเป็นสามสายด้วยกันสายที่หนึ่งก็คือว่าไปที่ตัวสินค้า ในในกรณีของ True Vision ก็คือไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ เช่น เอช บี โอ Fox Disney หรือ เอ็น บี เอ หรืออะไรก็แล้วแต่ คือรายได้ที่เขาเก็บค่า Membership มา ไปที่อันส่วนหลักส่วนแรกที่ต้องไปคือไปที่สินค้า เพราะถ้าเขาไม่ไปสินค้าเขาไม่มีสินค้าให้สมาชิกดูถูกไหมฮะ อันนั้นส่วนแรกคือว่าไปที่license ของของพวกนี้ ไปเป็นค่าสินค้า ส่วนที่สองของของรายได้ที่เขาเก็บมา ไปเป็นค่าการตลาด True Vision ทำการตลาดแบบอะไร บูธไปตั้งตาม Lotus Big C หรือห้างสรรพสินค้า ถูกไหมฮะ อันเนี้ยไปจ่ายค่าเช่า ค่าเช่าเท่าไหร่ก็ว่ากันไปก็จ่ายเป็นส่วนนี้ หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือว่าไปจ่ายบิลบอร์ดบางทีเขาทำบิลบอร์ดตามตามทางด่วนเห็นไหมฮะว่าโฆษณาว่ามี True Vision ให้มาสมัคร อันนี้คือไปเป็นค่าบิลบอร์ด อีกอันนึงคือค่า ที วี ad เคยเห็นไหมบางทีเขาโฆษณาว่าอยากให้ลูกมีวิสัยทัศน์ได้เรียนรู้ให้สมัคร True Vision อันนี้ค่าใช้จ่ายตรงนี้มาจากค่าเขาก็แตกชิ้นมาส่วนที่สองคือนี่คือค่าการตลาด ส่วนที่สามมาเป็นค่าคอมให้กับเซลล์ น้องเซลล์ที่เขาประจำที่บูธเวลาเขาขายได้เขาได้คอมนะ แต่ว่าบริษัทจ่ายให้เขาครั้งเดียวแล้วจบ เขาไปสร้างทีมขายไม่ได้นะ เขาเป็นก็คือเป็นแบบ single level ทีเนี้ยส่วนที่สามก็ไปเป็นค่าใช้จ่ายหลังบ้าน นี่นี่คือโครงสร้างของ True Vision จริงไหมครับ ถ้าเราดูเราจะเข้าใจว่านี่นี่คือโครงสร้าง
จริง
structure cost ของเขาทั้งหมด ทีนี้เรามาดูของของ World Venture บ้าง ก็หลักการเดียวกันนะครับ แต่หลายครั้งปัญหาคือคนใจปิด คนก็เลยมองไม่เห็น ถ้าเราไม่ใจปิดเราเรามองแบบข้อเท็จจริงอ่ะ มันก็โครงสร้างเดียวกันนั่นแหละ รายได้ของเรามาจากไหน มาจาก Membership ถูกไหมฮะ มาจากมา Membership เราเก็บรายได้ของบริษัทมาจากการเก็บค่า Membership พอเก็บปุ๊บ อันแรกไปไหน ไปสินค้าก่อนถูกไหม เราไปที่บริษัทลูกคือโลเวีย แล้วโลเวียก็ไปประกอบร่าง dreamtrips ทุกครั้งเวลาเราจองมันจะมีบอกว่า เหมือนที่คุณกบตะกี้present ให้เราเห็นก็คือว่า ราคาทริปเท่าไหร่ ใช้ point ได้เท่าไหร่ ไอ้ point ส่วนนี้เป็น agreement ระหว่างระหว่าง World Venture กับโลเวียมีการ settle เงินกัน ก็คือ part แรกไปที่สินค้า หลักการเดียวกันเลย ไปที่สินค้าก่อนไปเป็น dreamtrip ส่วนที่ สอง คือค่าการตลาด แต่ว่า World Venture เนี่ยผมฟังที่เบนูเจนพูดผมค่อนข้างชอบเขาบอกว่า พอดีเราอะเราเราไม่จ้างนักกีฬานักร้องหรือคนที่มีชื่อเสียงดังๆ แล้วจ่ายที million dollars แต่เขาเลือกที่จะจ่ายทั้งหมดให้กับพวกเราอะครับที่เนี่ยที่เป็นตัวแทนของเขา เขาไม่เขาไม่ได้ทำพวกนี้เลยค่าการตลาดเขาจึงมีอย่างเดียวคือว่าให้พวกคุณหมดเลยอะครับ เขาให้เราหมดเลยอะคือเขาทำการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม ไง multi level คือเขาทำการตลาดหลายชั้น ให้เราไปจำหน่ายสินค้าแล้วเราสร้างทีมงานที่จะสามารถบอกต่อถึงความเจ๋งความเก๋กู๊ดจะมาขออนุญาตยืมศัพท์ของคุณกบมาใช้
เก๋กูดดีงาม
ความเก๋กู๊ดความดีงามของเขามาใช้ได้ อันเนี้ยก็คือหลักการเดียวกัน เขาไม่มีวิวบอกเขาไม่ได้ทำพวกนั้น แต่ว่าเขาให้ทั้งหมดมากับพวกเรา แต่บนเงื่อนไขที่ว่าเมื่อเมื่อเราเริ่มทำธุรกิจแผนรายจ่ายเขาทุกอย่างอะว่าเขาจะจ่ายเราไงเขาก็จ่ายเราตามนั้นจริง ๆ ส่วนสุดท้ายก็ไปที่หลังบ้าน เพราะฉะนั้นคำถามคือว่าบริษัท จ่ายค่าคอมเราจากอะไร ก็จากค่า membership อะมันก็หลักการเดียวกันอะเราเข้าใจใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันก็คือหลักการเดียวกันก็คือมาที่ค่าการตลาดส่วนหนึ่งก็มาเป็นมาเป็นรายได้กับเรา อีกส่วนหนึ่งไปที่สินค้า อีกส่วนหนึ่งก็ไปเป็นบริหารจัดการที่หลังบ้าน เคลียร์ไหมครับ
เคลียร์ค่ะ
ทีนี้ทีนี้อยากใกล้จบละเดี๋ยวก็ได้